บอกว่า ดีใจมากที่ได้มาอยู่ในงานนี้ค่ะ เพราะว่าจิวเวลรี่ทุกคนเห็นเนี่ยเมื่อกี้คือของคนไทยทั้งหมดเลย ซึ่งไม่ใช่แค่สวยแต่ว่าความประณีตความแบบความละเอียดอะเราไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วออกแบบเดินทางบ่อยกับแบบหลาย ๆ ประเทศแบบเคยเห็น fine jewelry แล้วอะซึ่งสิ่งที่เราแบบใส่อยู่สิ่งที่ทุกคนได้ชมกันไปในเอ่องานแฟร์ Gem and Jewelry Fair ครั้งเนี้ยค่ะ มันพิเศษมาก ๆ เราแบบเราภูมิใจในความเป็นไทยยิ่งขึ้นไปอีกว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
ก็คือแล้วก็ความพิเศษอย่างคืองานเนี้ยถือว่าไม่ได้จัดมาสองปีแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าโควิดแล้วจะบอกเลยว่าตอนที่เราแบบมีความเดินหลงเพราะว่า hall มันใหญ่มากเพราะจัดที่เมืองทองใช่ไหมคะ คนข้างบนเยอะมากเลยค่ะแบบดีใจมากที่เห็นแบบทุกอย่างเริ่มกลับมาคึกคักแล้วแล้วแบบเหมือนงานแฟร์ครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากต่างประเทศด้วยค่ะ
โอเคฝากงานแฟร์วันนี้หน่อย
ค่ะ ก็ Gem and Jewelry Fair นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยาค่ะ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยา ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยรีบมาชมได้นะคะ เพราะว่าของสวยๆเยอะเลยค่ะ
โอเคเราอัปเดตกันบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้มีละครคือเธอค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องรีบกลับไปดูค่ะ เพราะว่าตอนที่อีก สาม ตอนเนี่ยจบแล้วนะคะ ซึ่งทุกวันพุธพฤหัสค่ะ สองทุ่มครึ่งทางช่อง สามสามสาม นะคะ
มี spoil ไหมว่าแบบไอ้ตอนที่เหลือจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่เหลือ spoil ไม่ได้เลย เพราะว่าพลาดไม่ได้สักตอนเลยค่ะ เข้มข้นมาก นี่ทุกคนเท็กซ์มาบอกแล้วว่าแบบจะมีเอสตัดสลับหลอกอะไรอีกไหมไม่งั้นจะหยุมหัวค่ายแล้วนะ
อ่าโอเคแล้วเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรอีกบ้าง
เร็วๆนี้จะมีหนังเรื่องใหม่ค่ะ ชื่อว่า Faces of Anne จะได้ชมกันประมาณตุลา ส่วนปีหน้าเนี่ยก็มีหนังใหม่อีกสองเรื่องค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
บอกบอกได้ไหมอะไรประมาณไหนหรือยังบอก
อ่า เป็นเหมือนเอาแบบรับแต่ละเรื่อง character ไม่เหมือนกันเลย ก็อาจจะต้องติดตามกัน แต่ว่าทุกคนน่าจะได้เห็นเรื่องแบบ Faces of Anne แล้ว เพราะว่าเหมือนมีหลายคนเล่นมีแบบหลักๆแบบพี่วี พี่อิง แล้วก็แบบแล้วแบบมีอีกเยอะเลยค่ะประมาณยี่สิบเจ็ดนักแสดงแบบหลายคนมากๆ
โอเคช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมรถติดฝากถึงแฟนๆ
ใช่จะบอกว่าช่วงนี้ไม่ใช่แค่ระวังรักษาสุขภาพแต่ว่าต้องระวังแบบอุทกภัยด้วยอยากไม่อยากฝากอะไรอยากเป็นกำลังใจค่ะ ถ้าอยากฝากก็อยากฝากเอ่อกทมค่ะว่าช่วยด้วยเรื่องน้ำท่วมทุกคนแบบกลับบ้านลำบากมากๆเลยค่ะก็